ก็สวัสดีครับผม วันนี้ผมมามาทำการรีวิว ของเล่นเรียงเลขครับผมนี่ นี่ ก็ตัวฐานของมันนะผมก็จะเป็นตัวสีดำครับผม แล้วก็ ตัวขอบนะผมจะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีสีอื่นด้วยนะผมแต่ผมเลือกสีแดงครับ แล้วก็มีตัวเลขทั้งหมดประมาณสี่เอ่อมีอยู่สิบห้าตัวครับผม ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการไปเล่นกันเลยครับผม
เอียงนะคะ
ก็โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการสลับให้มันมั่วไปแล้วนะผม ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูเลยนะผม
คือทางผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็รีบวิ่งมาช่วยน้องนะคะยกรถออกมาได้
เอ่อ แป๊บนะครับ
คือความจริงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเขาบอกว่ามันเกิดการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหละเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอน ไว้ทีหลังนะผม แยกไว้คลิปนึง
ก็ยังเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผู้ว่าบอกแหละห้ามพลาดสายตานะคะ เอาส่วนเหตุการณ์ต่อไปค่ะเป็นเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะเพราะว่าขับรถอยู่ดีๆมีบางสิ่งบางอย่างเป็นปลาคุณผู้ชมตกอยู่ที่กระจกหน้ารถเราตกมาจากท้องฟ้านะเอามันตกจากท้องฟ้าได้ไงปลาต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมดูภาพนี้กันหน่อยค่ะ
ติด ติดนี่เนาะ
เขาก็ขับรถไปอยู่ดีๆบนถนน
อ่าโหมดละ
ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกา
อืม เอ๊ เดี๋ยวนะ อ๋อ เอ๊ โน่นไง หก
คือถ้าเป็นคนที่
เจ็ดเจ็ด
ง่ายไม่มีสติเนี่ยดีไม่ดี เสียหลักตก
เจ็ดเจ็ด เจ็ด
ไม่น่ารอดแล้วที่
เจ็ดมาอยู่ตรงนี้ แปดแปด
บอกว่าเวลาอยู่บนท้องถนนก็มีสตินะคะ คุณผู้ชมคะยังคงอยู่ที่เรื่องเกี่ยวกับ
โอ้ติด ติด
ปลากัดก็คือปลาสวยงามใช่ไหมคะ
เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่ว่าเป็นปลากัดเหมือนกันกัดอย่างไรดูคลิปนี้ค่ะ
เจ็ดแปดเก้า สิบ สอง โอ เค อืม อ่ะโอเคก็เนี่ยผม ได้แล้ว นะครับผม ก็ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนไว้แยกอีกคลิปนึงแล้วกันครับผมก็ ตอนวันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ